นี่คือรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดของ All New Yaris Cross นั่นก็คือรุ่นพรีเมียมค่ะ เป็นรุ่นกลางของ Yaris Cross ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งพิเศษ Modellista ให้แผงสเกิร์ตมารอบคันนะคะ ดูสปอร์ตมาก ภายนอกอาจจะดูเหมือนตัว Premium Luxury ค่ะ แต่ว่ามีสิ่งที่แตกต่างคือล้ออัลลอยเขาลดลงมา หนึ่ง นิ้วค่ะ เหลือ สิบเจ็ด นิ้ว ไม่มีกล้องมองรอบคันมาให้แล้วนะคะ ส่วนฝาท้ายค่ะ ไม่เปิดระบบไฟฟ้าแล้วค่ะ ใช้ระบบอัตโนมือนะคะ แต่ตัวการดีไซน์ภายในและห้องโดยสารห้องเก็บสัมภาระทุกอย่าง ยังเหมือนตัว Premium Luxury ค่ะ เพียงแต่ว่าไม่มี Panoramic Sunroof แล้วนะ และไม่มีแผง Wireless Charger ตรงกลางแล้วค่ะ เบาะนั่งภายในหุ้มหนังสีดำเหมือนเดิมค่ะ และตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะ วัสดุที่ใช้ตรงแผงประตูข้างดูสปอร์ตเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเบาะนั่งข้างคนขับไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ คน หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่านั่งแบบสบายๆค่ะสำหรับรุ่นพรีเมียมนี้นะคะ มาในราคาสุดว้าว แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท